Two three
ท่าวิ่งแม่งตลกอ่ะ ไอ้ตลกจัง วิ่ง วิ่งไปห้าปากไป มัน มันร้องเอ๊ะเอ๊ะอะไร
อ่ะให้มันได้งามหน่อยนิดนึงอ่ะ
โอ้ยเร็วใช่ไหม
โอ้มันมันก็ร้อง
มันมันมันร้อง มันร้องหญิงหญิง
อ่า
ไอ้ยมาทำไมตรงนี้
มา
จ้าเอ
ต่อไปเป็นตัวนี้
ไม่เอาไม่เอา
ต่อไปเป็นตัวนี้มา
อืม
มา
เอา
หนึ่ง one two three มา
อีนั่นอีนั่นอ้วนวิ่งไม่ไหว
มาไม่อ้วน เอ้า
มันไม่ตาม
อ๋อมันไม่มีไฟไม่มีไฟนี่นี่นี่ไฟอยู่นี่ มา มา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 อ้าวไม่ชอบเหรอ
โอ้ยแล้วนี่มันหญิงหญิงอะไรอ๋อยไม่เอาลูก
ชอบเนี่ยเหรอ
ไม่เอาลูกเป็นไรเป็นไร
อ้าวนี่อ้วนอ่ามาแล้วตึ๊ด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  ตามตามกันมา
เอา เอาไปทีที
เฮ้ยไม่ใช่เวลาจู่กันวะนี่ นี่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 สนใจกูหน่อย
มันไม่สนใจตัวเองแล้ว
มา เป็นนกหรือเป็นอะไรวะเนี่ยไม่บินเลยเดินอย่างเดียว
ให้มันวิ่งไปฝั่งนู้นนี่เอาบินมาทำไม